สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya เมื่อจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวตุลลัคนาตุลในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายนะครับ ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้ไพ่หนึ่งถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ The Chariot เป็นไพ่ Four of Cups ราชินีถือไม้ เป็นไนท์ถือดาบ หกไม้นะครับ ไพ่แปดดาบ สี่ไม้นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Nine of Pentacles ไพ่ใบสุดท้ายได้ราชินีถือเหรียญอิทธิพลใต้สำรับได้ไนท์ถือถ้วยโอเคครับไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านพลังงานกันว่าชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกของชาวตุลได้ไพ่ The Chariot นะครับ The Chariot เนี่ยเป็นไพ่ที่ตัวคุณเองนะครับอาจจะมาถึงณจุดจุดหนึ่งแล้วอาจจะมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจกับสิ่งหลายๆอย่างว่าควรจะเลือกอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวานะครับถูกหรือผิดดำหรือขาวมันเป็นอะไรที่เราต้องชั่งใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างกับการที่ตัวเราเองนั้นเดินมาถึงณจุดจุดหนึ่งของความรักความสัมพันธ์เราอาจจะรู้สึกว่าเราจะพอแค่นี้หรือไปต่อนะครับมันเป็นภาวะของการที่ตัวคุณเองอาจจะต้องเลือกนะครับกับการตัดสินใจอาจจะมีผลกระทบในบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าบางทีเราก็อาจจะอยากอยู่บางคนก็อาจจะอยากไปก็ได้เนาะมันเป็นอะไรที่ยังรบกวนในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกมันเป็นภาวะของความก้ำก้ำกึ่งกึ่งอยู่มันเป็นอะไรที่เราอาจจะรู้สึกว่ายังตัดสินใจไม่แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรือว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตัวคุณเองอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่อาจจะถูกบล็อกในสำหรับบางคนมีไพ่แปดดาบเกิดขึ้น แปดดาบเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการพิเคราะห์พิจารณาแล้วก็ค่อยๆสมดุล balance ตัวเองไปนะครับ Chariot คือการเดินหน้าเข้าไปอย่างที่ตัวคุณเองอ่ะจะต้องแบบมั่นใจนะครับเลือกทางเดินให้ถูกต้องอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆเราควรจะต้องตกผลึกก่อนแล้วเข้าใจกับสิ่งที่เราจะไปก่อนนะครับว่าเราควรจะทำอย่างไรกันบ้าง Eight of Swords ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไม่มั่นใจ เรารู้สึกว่าเรายังไม่เห็นหนทาง หรือว่าเราในสำหรับบางคนอาจจะโดนบล็อกนะนะครับ อาจจะโดนบล็อกได้ ทำให้เกิดลักษณะของความรู้สึกที่ไม่ไม่มั่นใจนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการคิดในการตัดสินใจ มีความรู้สึกนอย มีความรู้สึกเป็นกังวล มีความรู้สึกเครียดนะครับ สี่ถ้วยคือการเลือกนะครับ หรือการตัดสินใจที่แบบไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย แล้วรู้สึกว่ามันก็เป็นเต็มไปด้วยอารมณ์ เต็มไปด้วยในเรื่องของสิ่งที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุด ถ้วยทั้งหมดสี่ถ้วยนะครับ มันเป็นถ้วยที่สวยงาม แต่มันเป็นอะไรที่ไม่ได้แบบเหมือนเติมเต็มภาวะความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่มีได้ เพราะตัวคุณเองอาจจะกำลังจมอยู่ในภาวะของความดำดิ่ง ในเรื่องของความรู้สึกที่ไม่สามารถปลดแอกตัวเองออกมาจากความรู้สึกแย่ๆนั้น หรืออะไรที่มันเป็นเนกาทีฟอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มีความเจ็บปวดนะครับ ทำให้เรายังถูกจองจำถูกพันธนาการอยู่ เหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังถูกมัดตรึงอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ถูกปิดตาและถูกดาบล้อมรอบ มันแปลว่าเรายังหาทางออกไม่ได้ เรายังไม่รู้นะครับ เรายังตัดสินใจไม่ได้ เรายังพารานอยอยู่ แบบเนี้ยเป็นต้น ทั้งที่ตามจริงแล้วมันก็มีโอกาสดีๆเข้ามากับชีวิต มีแต่ไพ่ที่ดีทั้งนั้น แต่คุณก็ยังมีอารมณ์ในความรู้สึกที่ยังตัดสินใจไม่ได้ เลือกไม่ถูกเปรียบเทียบไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ดี อันนู้นก็ดี อันนั้นก็ไม่ดีอะไรเงี้ย มันมีความรู้สึกที่ยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้เท่าไหร่เนาะ สุดท้ายเราก็อาจจะยังต้องทำ balance แล้วก็สมดุลไป อะไรที่คุณตัดสินใจไม่ได้ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ เพราะถ้าเกิดตัดสินใจไปแล้ว มันอาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าตัดสินใจผิดทาง แล้วเราก็อยากกลับมาเหมือนเดิม ดังนั้นอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ในการคิดนะครับ ในการตัดสินใจจนเกินไป เพราะมันอาจจะเป็นปัญหา มันอาจจะเป็นอุปสรรคกับตัวคุณได้ Nine of Swords เกิดขึ้น Nine of Swords เนี่ยเป็นไพ่ที่บางทีเราอาจจะมีความเกรี้ยวกราด มีความรู้สึกแบบไม่ได้ดั่งใจ มีความรู้สึกที่เหมือนแบบต้องการบางสิ่งบางอย่างเร็วจนเกินไปนะครับ โดยที่เราใช้อารมณ์หักหานกันมาแบบนั้นเป็นต้น ก็เลยอาจจะทำให้ถูกบล็อกโซเชียลไปในสำหรับบางคนก็ได้เช่นกัน หรือกำลังเปรียบเทียบกำลังแบบเหมือนใช้อารมณ์ในการคิดในการตัดสินใจเยอะจนเกินไปนะครับ อิทธิพลของไนท์ถือดาบแปลว่าราศีธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ หรือบางคนอาจจะติดต่อสื่อสารอยู่กับราชินีถือไม้ก็คือเป็นคนราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู และก็เป็นราศีธาตุดิน ราศีพฤษภกันมังกรนะครับ สรุปแล้วขึ้นทุกธาตุเลยนะ แสดงว่าชาวราศี ราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยคุยกับทุกธาตุเลยนะนะครับ อันนี้เป็นได้ทุกธาตุเลย แสดงว่ามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่สามารถที่จะมีโอกาสของการที่มีความรักความสัมพันธ์นั้นลงตัวได้ เพียงแต่บางทีอะไรที่ยังไม่ชัดเจน อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ แล้วก็อย่าเพิ่งพารานอย อย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากเกินไป เราพยายามมองการไกลในระยะยาวนะครับ Nine of Pentacles แปลว่าบางทีแล้วอะการที่เราอะเจออะไรที่มันเป็นสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ดี สิ่งที่ควรเนี่ยนะครับ เราควรจะต้องใช้เวลากับการคิดในการตัดสินใจ เพราะว่าอัศวินธาตุดินเนี่ยนะครับ บางคนก็ช้ามากเลยนะ ช้าในลักษณะที่ว่าบางทีเราไม่ได้ดั่งใจ บางทีเราอาจจะตัดสินใจไปแล้ว เพราะว่าเราอาจจะตัดสินใจด้วยอารมณ์ความรู้สึกไป จนทำให้เกิดภาวะของความรู้สึกที่แบบเหมือนเร็วเกินไป แล้วมันก็ผิดพลาดเกิดขึ้น แล้วก็อยากจะให้ทุกอย่างนั้นกลับคืนมาแต่โชคมันยังเข้าข้างคุณนะนะครับ เพราะว่ามีไนท์ถือถ้วยมา แปลว่ามีโอกาสที่เขายังจะกลับมาหาคุณได้ สำหรับใครที่คิดหรือใครที่ตัดสินใจไปแบบผิดพลาดนะเนาะ ก็ต้องใช้เวลาอีกนิดหนึ่งเนาะ อัศวินขึ้นมาถึงสามใบ เป็นอะไรที่แบบเหมือนจะต้องแบบมีแนวโน้มมีทิศทางที่เราอาจจะต้องพยายามออกเสาะแสวงหาเดินตามทางนะครับ หรืออาจจะต้องแบบมีการคิดในการตัดสินใจอะไรเนี่ยต้องแบบอย่าทุ่มใช้อารมณ์จนเกินไป เพราะอัศวินทั้งหมดสามใบนี้นะครับ เหลือราศีธาตุไฟที่ไม่ได้ขึ้น เพียงราศีธาตุเดียวแต่เป็นราชินีคนนี้มาแทน แปลว่ามันก็ยังมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่แทบจะครบทุกธาตุแล้วอะ มันก็ทำให้คุณอะสามารถจะมีความสุขความสมหวังที่ดีได้ สามารถที่จะมีการแบบไปต่อกันได้นะ เพียงแต่บางทีเราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึง ความรักความสัมพันธ์เนี่ยยังไงคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้เนาะ ประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนธาตุลม ธาตุน้ำ แล้วก็ราศีธาตุดิน มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังที่ดีมากๆเลยนะ อิทธิพลของไพ่นะครับ บ่งบอกถึงสถานการณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกนี้ ชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลยังมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะมีความสุขความสมหวัง และก็ได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้รับนะครับ อันนี้ขึ้นราชินีถือเหรียญด้วย ราชินีถือเหรียญกับราชินีถือไม้มาปรากฏนะครับ แปลว่าชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาตุลเนี่ยพยายามแต่งองค์ทรงเครื่องตัวเองนิดนึงนะ เพื่อให้ตัวเองดูดี แล้วก็พยายามแต่งตัวให้มันดูแบบเหมือนหรูหรานิดนึง เพื่อให้เกิดความรู้สึกในการแบบมีเสน่ห์ในการดึงดูดแล้ว แล้วก็หรูหราดูค่อนข้างเหมือนแบบเอาใจใส่ดูแลตัวเองอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้มีเสน่ห์ในการดึงดูดกับตัวเขามากขึ้น สุดท้ายเขาก็อาจจะให้ในสิ่งที่คุณนั้นต้องการ ในสิ่งนั้นคุณปรารถนาได้ ถ้าเรามีความรู้สึกดีๆ และเราแบบเหมือนพิชิตใจเขาได้อะยังไงมันก็จะมีสง่าราศีมากขึ้น ทำให้ตัวคุณน่ะมีความสุขความสมหวัง แล้วก็สามารถที่จะมีอะไรที่มันเป็นไปตามสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาได้จาก Six of Wands เกิดขึ้น Six of Wands สังเกตดูว่าห้อมล้อมไปด้วยผู้คนมากมายแปลว่าการยอมรับนะครับแปลว่าคุณจะได้รับการยอมรับได้รับสิ่งดีๆได้รับสิ่งที่มันเป็น อะไรที่เติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับตัวคุณเองได้เนาะมันเป็นอะไรที่เป็นเสน่ห์ในการดึงดูดที่ทำให้คู่ครองคนรักนั้นกลับมาใส่ใจกลับมาดูแลกับเราหรือเห็นคุณค่าของเราถ้าเราไม่ไปกดดันกับเขามากจนเกินไปนะครับแล้วก็พยายามอดทนอดกลั้นมากๆแล้วตัวคุณเองจะมีความสุขความสมหวังที่ดีแล้วก็ได้รับในสิ่งดีๆที่เขาจะมอบให้กับตัวคุณได้เช่นกันยิ่งถ้าคุณเป็นราชินีถือเหรียญนะครับบอกไว้เลยว่ามันเป็นเสน่ห์ในการดึงดูดในสิ่งที่ดีให้กับตัวเขานะครับที่จะเข้าหาตัวคุณได้มากที่สุดเพราะมันมีไพ่ ไนท์ถือถ้วยเพราะเขาจะมามอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเห็นไหมผู้ชายคนนี้กำลังแบบรีบวิ่งมาหาเลยนะครับมันเหมือนกับว่าเขาต้องการอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดึงดูดไงมันเป็นสิ่งที่เขาแบบยากจะลืมเลือนมันเป็นสิ่งที่เขาจะมามอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณมีในเรื่องของการได้รับสิ่งดีๆนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์มีหนึ่งถ้วยปรากฏหนึ่งถ้วยแปลว่าคุณสามารถที่จะมีความสุขความสมหวังมีในเรื่องของการได้รับจนทำให้เกิดลักษณะของการปลื้มปริ่มนะครับมีความรู้สึกดีๆจนทำให้มีความรู้สึกที่เอ่อล้นเห็นไหมครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยได้รับเห็นไหมมันเป็นอะไรที่เอ่อล้นลงมาเห็นไหมครับมันเป็นความรู้สึกดีๆจนเต็มจนล้นเลยนะมันเป็นความภาคภูมิใจมันเป็นสิ่งดีๆมันเป็นโมเมนต์ดีๆที่เขาจะได้รับนะครับเหมือนกับตัวคุณที่จะได้รับเหมือนกันดังนั้นเนี่ยมันเป็นเสน่ห์มากๆเลยกับการดึงดูด passion ของเขามากๆดังนั้นเนี่ยแค่คุณนะครับต้องทำเป็นราชินีถือไม้แล้วก็ราชินีถือเหรียญไม่ได้แปลว่าคุณต้องรวยไม่ได้แปลว่าคุณต้องแบบสวยแต่มันแปลว่าไม่ว่าคุณจะเป็นสวยหล่อหรือเท่ smart อะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเพศชายเพศหญิงเพศทางเลือกคุณสามารถดูดีได้ด้วยเสน่ห์ของตัวคุณเอง แล้วคุณก็ต้องทำตัวเองให้ดูดีมีคุณค่าไม่ลดทอน ในเรื่องของ สิ่งต่างๆลงไปด้วยภาวะอารมณ์ความรู้สึกการที่ตัวคุณเองอ่ะด้อยค่าตัวเองนะครับโดยการที่ตัวเองขาดแคลนการว่าขาดแคลนแปลว่าอะไรหนึ่งเราจะเรียกร้องเราจะโหยหา เราจะตามเขาเราจะต้องแบบเหมือนพยายามวันๆนี้คิดถึงเขาเป็นร้อยรอบพันรอบนะครับเอาออกจากหัวไม่ได้แล้วเราก็จมอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่เราไม่สามารถ แบบก้าวข้ามผ่านมันไปได้แล้วเราก็พยายามเปรียบเทียบทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้กับในเรื่องของสิ่งต่างๆโลกใบนี้ไม่ยุติธรรมโลกใบนี้ไม่ดีนะเขารู้สึกทำไมไม่รักเราทำไมไม่ชอบเราเราเนกาทีฟไปหมดทั้งที่ตามจริงมันไม่ได้ออกจากปากเขา เราก็แค่สังเกตพฤติกรรมแล้วก็คิดเอาเองนะครับแล้วเราเอาอารมณ์ความรู้สึกในสิ่งที่เราไม่ได้รู้จริงเอามาคิดเอามาต่อยอดไปเองนะครับสุดท้ายมันก็จะพังด้วยน้ำมือนะครับแล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกของตัวเราเองแต่ถ้าเราพยายามเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองแต่งตัวให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์นะครับแต่งตัวให้ตัวเองดูดีมีคุณค่าแล้วพยายามบริหารเสน่ห์มันก็จะทำให้ตัวเขาอะอยากเข้าหาตัวคุณเองอย่างที่ไนท์ถือถ้วยเป็นนะครับที่เขาจะมามอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณสุดท้ายเนี่ยคุณก็จะได้รับความสุขความหวังการเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ที่มันมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีในสำหรับบางคนอาจจะได้ในเรื่องของ commitment นะครับเพราะว่ามันมีไพ่ใบนี้ มีโอกาสที่คุณจะได้ commitment บางคนอาจจะมีแนวโน้มของการได้ในเรื่องของการแต่งงานก็ได้นะหรือมีคู่ก็ได้โอ้ทำมาหลายราศีนี่คือในช่วงประมาณ ครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาเนี่ยมีโอกาสที่จะมี งานแบบวิวาห์มงคลสมรสหรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการได้ commitment เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะอืมไพ่เนี่ยคือมันแบบหลายราศีมากแทบจะทุกราศีเลยที่ทำมาเนี่ยมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางของความสำเร็จแล้วก็มีในเรื่องของการเฉลิมฉลองกันได้นะครับหรือมีแนวโน้มของการที่จะได้ความรักความสัมพันธ์ที่ดีขอเพียงแค่คุณต้องพยายามปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วค่อยๆเริ่มต้นใหม่นะครับหนึ่งถ้วยคือการเริ่มต้นเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ